นี่ก็เรียกข้าวเหนียวปิ้ง
ข้าวจี่ค่ะ
ข้าวเหนียวปิ้ง อันนี้คือข้าวอะไรมาทำ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแล้วมา
ปิ้ง
ปิ้ง <laughs> นะฮะ ตอนนี้เราก็ มาถึงตลาดเทศบาล นะครับของหนองบัวลำภูแล้ว นะครับก็จะเป็นตลาดเล็กๆไม่ได้ใหญ่อะไรมาก นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่ามีอะไรบ้างเนาะ นี่ฮะมีกล้วยหอม อันนี้ดอกอะไรพี่
ดอกกระเจียวครับ
ดอกกระเจียวไอ้ดอกสวยๆนะ
ครับผม
อ๋อเขากินด้วยเหรอ
กินด้วย
เหรอ นี่ดอกกระเจียวนะครับ
ครับดอกกระเจียว
อันเท่าไหร่
อันละ10 บาท
อ๋อจานหนึ่งก็10 บาทเหมือนกันอันนี้ก็10 บาท หน่อเลย อันนี้ไก่บ้าน อ๋อไก่บ้าน180นะฮะ อันนี้แตงโมลูกเล็ก5 บาท อันนี้ต้นอะไรนี้
อันนี้เป็นหน่อไม้
หน่อไม้อะไรคุณยาย
หน่อไร่ค่ะ
อ๋อหน่อไร่นะ อันนี้หน่อไม้หน่อไร่ อ๋อโถขายดีเนาะขายหมดทุกวันเลยเนาะยายเนาะ อ๋อ ตลาดผัก ผักชีลาว นี่คือผักชีลาว อะไรนะมาเรื่อยๆนี่ก็เรียกข้าวเหนียวปิ้ง
ข้าวจี่ค่ะ
ข้าวเหนียวปิ้ง
ข้าวจี่
ข้าวเหนียวปิ้ง
ถ้าเป็นข้าวเหนียวบ้านเราข้าวเหนียวปิ้งจะเป็นห่อใบตอง
อ๋อ อ๋อ
อันนี้จะเป็นข้าวจี่
ข้าวเหนียวปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้งจะห่อใบตอง
อันนี้คือข้าวอะไรมาทำ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแล้วมา
ปิ้ง
ปิ้ง <laughs> ถูกไหมอันนี้เขาเรียกอะไร
แล้วก็เหนียวปิ้งก็
ข้าวเหนียวย่าง
แน่
โอเคไหม
ใช่
นี่คือ ใช่ อ่ะถูกไหม
ถูกค่ะ
นี่คือข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวย่างข้าวเหนียวปิ้ง
โอเค
แต่มัน
มีพริกแกงด้วย โอ้ นี่คืออยู่ในตลาด ตลาดเล็กๆนี่ ตลาดเล็กๆไม่ใช่ตลาดใหญ่